ครับผมก็วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับไปดูนะครับอีกปัญหาหนึ่งของท่อสูบน้ำนะครับ ท่อสูบน้ำพญานาคนะก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือตรงนี้มันชอบทะลุนะสาเหตุที่มันทะลุเนี่ย นะครับมันไม่ได้เกิดมาจากเรื่องของการผุแต่อย่างใดนะครับสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมานะครับอันเนื่องมาจาก บูชตัวนี้นะ บูชที่อยู่ข้างในเนี่ยบูชที่อยู่ข้างในเนี่ยนะมัน ขาด มันสึกหรอนะครับมันขาดมันสึกหรอวันนี้ก็ นะครับเดี๋ยวเราซื้อบูชมาแล้วนะครับบูชก็เบอร์ตามนี้นะครับแล้วแต่ขนาดแกนเพลานะแล้วแต่ขนาดแกนเพลานะก็ วัดแกนในไปด้วยวัดแกนในแกนนอกนะครับ อันนี้แกนนอก53นะครับแกนใน33 33ยาว90นะครับสำหรับบูชที่เราจะทำการเปลี่ยนวันนี้นะครับอ่ะก่อนอื่นเราไปดูวิธีการ ถอดก่อนนะครับทุกท่านนะตรงนี้ตรงปลาย ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ปลายตรงนี้อันดับแรกเลย ให้เราถอดเอาตรงนี้ออกก่อนถอดเอาตรงนี้ออกก่อน เมื่อเราถอดตัวนี้ออกมาปั๊บนะครับ คลายน็อตเนี่ยมันจะมีน็อตยึดอยู่คลายน็อตแล้วก็ตีส่งออกมา ตีส่งออกมาก็ถอดน็อตเกลียวซ้าย พอเราถอดน็อตเกลียวซ้ายเสร็จนะครับ ก็ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นไม่ถอดก็ได้นะไม่จำเป็นไม่ถอดก็ได้ก็ ไปถอด ตรงโน้นเลยนะครับไปถอดตรงโน้นเลยถอดตรงนี้ นะครับอันดับแรกเราก็จะถอดท่อนนี้ก่อน ถอดท่อนนี้แยกท่อนออกก่อน พอเราถอดท่อนนี้แยกท่อนออกนะครับ แล้วเราก็จะนะครับทำการคลายเพลาท่อนโน้นนะเพราะว่ามันมี2ท่อนเห็นไหมมันมี2ท่อนนะครับเราก็จะ คลายตรงนั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันตรงปลาย ตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้มันจะเป็นเกลียวเห็นไหมมันจะเป็นเกลียวขันเข้า แกนปลายตรงนี้นะครับก็จะขันเข้ากับแกนเพลาตัวนี้นะแกนเพลาท่อนนี้นะครับดังนั้นเวลาที่เราถอดเราหาเหล็กคัดตรงนี้ไว้ เหล็กคัดแล้วก็ประแจคอม้าขันเพลานะ เหล็กคัดตรงนี้ไว้ประแจคอม้านะครับขันเพลาออก นะครับในขั้นตอนของการเผาเนี่ยในขั้นตอนของการถอดเราจะต้อง ทำการเผาด้วยนะเผาให้มันร้อนไม่งั้นคลายไม่ออกแน่ๆนะครับเมื่อเรานะครับ เอา เหล็กสอดตรงนี้งัดไว้ งัดกับพื้นไว้แล้วก็เอาประแจคอม้านะครับคอม้านี่แหละนะมาขันเพลาตรงนี้ออกเมื่อเราขันเพลาตรงนี้ออกมันก็จะแยกเป็น2ท่อนอย่างที่ทุกท่านได้เห็น นะทีนี้การที่เราจะเอา นะครับการที่เราจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้ออกเอาออกยังไงจะใส่บูทยังไงเพราะว่าบูทมันอยู่แบบนี้ บูทมันอยู่แบบนี้เห็นไหมเห็นบูทไหม นี่ วิธีการเอาออกก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม หาเหล็กสอดคัดไว้นะสอดคัดไว้แล้วก็ประแจ คอม้านะครับขันออก นะครับตรงนี้ก็ต้องใช้ไฟแก๊สหล่นนะมันเป็นเกลียวธรรมดาเรานี่แหละเกลียวธรรมดาเรานะ ไม่ใช่เกลียวซ้ายเกลียวอะไรแต่อย่างใดนะเป็นเกลียวน็อตธรรมดาเรานี่แหละเนี่ย ไหมครับเนี่ย ขันออกก็ขันธรรมดานี่แหละนะ เนี่ยหมุนให้ดูช้าๆนะ นะครับก็ขันออกมาเลย นะตามนี้นะครับทีนี้มันจะมีบูชอยู่2ท่อน นะครับบูชท่อนโน้นก็ถอดเหมือนกัน ถอดเหมือนกันนะครับมันเป็นเกลียวเหมือนกัน บูชมันอยู่ข้างในทีนี้เราไปดู จุดที่เราจะต้องทำงานทำการกันสักนิดหนึ่ง ตรงนี้บูช เห็นไหมอันนี้เราใส่เข้าไป เนี่ยนะครับบูชตรงนี้ตัวใหม่เราใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตดันไว้ไม่ให้มันขยับแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับตรงนี้นะก็ใส่จระบีนะครับเวลาใครก็ตามนะครับที่จะซื้อ ท่อสูบน้ำแบบพญานาคเนี่ยนะครับก็เลือกซื้อตัวที่มันมีหัวอัดจระบีตรงกลางนะมันจะมีหัวอัดจระบีตรงไหนที่เป็นบูทนะครับก็เลือกซื้อแบบนั้นจะดีกว่า ถ้าแบบนี้มันไม่มีหัวอัดจระบีเวลาใช้งานนานไปมันก็จะสึกตามอายุของมันนั่นแหละนะครับเพราะว่าทั้งดินทั้งฝุ่นทั้งโคลน นะครับก็เข้ามาเสียดสีกันกับตัวบูท ครับทีนี้มาดูวิธีการเอาออกกันบ้างนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือการใช้ไฟแก๊สลนเพื่อให้ตัวใบพัดนะครับมันขยายตัวนั่นเองนะ ตรงนี้นะครับต้องลนจนมันร้อนนั่นแหละนะครับทุกท่านก็ใช้เวลาพอสมควรนะอันนี้ก็จะตัดคลิปไปช่วงหนึ่งในช่วงของการลนไฟนะครับทุกท่านนะอันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในเฟรมของกล้องนะก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราดูตรงที่หน้างานเราไม่ได้ดูที่ตัวกล้องนะครับทุกท่านนะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านเอานะครับหลังจากที่ลนไปรอบแรกนะครับอันนี้ไม่ได้ตัดคลิปเลยนะ ลนไปรอบแรกนะครับทุกท่านนะก็ ลองดูก่อนนะครับว่าประมาณนี้ นะครับใช้เวลาประมาณนี้ก็ จะออกหรือไม่นะครับอันนี้ต่อแป๊บแล้วก็ ขันเลยนะก็ยังไม่ออกนี่ใบพัดงอละนะครับอันนี้เป็นเหล็กงัดยาง2อันนะครับทุกท่าน2อันนะซ้อนกันนะค่อยทำการขันนะครับไม่ใช่เหล็กงัดยางอันเดียวถ้าอันเดียวเหล็กงัดยางงอแน่นอนนะครับทุกท่านนะตามนี้ นะครับทุกท่านออกไม่ออกนะครับนี่ กดและเต็มที่ละ ไม่ขยับเลยนะครับไม่ขยับก็ต้องเผาไฟต่ออีกสักหนึ่งรอบนะครับอันนี้เผาไฟจนแบบว่า บูชมันร้อนเลยแหละนะจนเพลามันร้อนเลย นะครับ เราถึงทำการคลายออกได้นะครับ นี่ก็คือปัญหาหลาย ๆ อย่างของการซ่อม อุปกรณ์การเกษตรที่มันอยู่กับดินกับโคลนกับน้ำมันมักจะเป็นสนิมแล้วก็ทำการถอดออกยากนั่นเองนะครับท่านก็เอาละในคลิปนี้คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็สาธิตให้ดูนะครับว่ามันซ่อมง่ายซ่อมยากแค่ไหนบางคนก็บ่นแพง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 ทั้งที่บูชตัวไม่กี่บาทว่างั้นนะครับ นี่แหละมันยากตรงขั้นตอนการถอดอันนี้ก็ทั้งวันเลยนะกว่าจะเอาออกได้แต่ละท่อนแต่ละท่อนเนี่ยมันเป็นสนิมนะครับทุกท่านเอาละคลิปนี้สวัสดีครับ